ที่บ้านโอเบอรอย ริชชีโทรหาลัศมีแต่ปาราวตีคว้าโทรศัพท์ไปคุยลัศมีถามปาราวตีว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นปาราวตีถามลัศมีว่าเธออยู่ที่ไหนลัศมีบอกเธออยู่บนรถบัสและกำลังไปหาปาราวตีปาราวตีบอกให้แม่กลับบ้านเพราะเธอไม่อยากไปจากบ้านของโรฮันชาลูถามปาราวตีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ปาราวตีบอกเธอแค่คิดถึงแม่มากแต่ตอนนี้เธอมีอารมณ์ดีแล้วเธอจะไม่กลับไปจนกว่าโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนจะสิ้นสุดลงลัศมีกำลังจะถามแต่ปาราวตีก็รีบวางสายไปทำให้ลัศมีไม่พอใจชาลูบอกลัศมีว่าอย่างน้อยปาราวตีก็อารมณ์ดีแล้วปาราวตีบอกริชีว่าเธอต้องรีบวางสายเพราะเธอไม่อยากจะให้แม่เป็นห่วงหรือร้องไห้ดาดีบอกปาราวตีว่าแม่ของเธออบรมสั่งสอนเธอมาเป็นอย่างดีเหมือนกับลัศมีของพวกเขาริชีบอกปาราวตีว่าเขาจะไม่ให้ใครไล่เธอออกไปจากบ้านดาดีบอกปาราวตีว่าเธอต่างหากที่พาปาราวตีกลับเข้ามาในบ้านและเล่นกับปาราวตีปาราวตีบอกว่าเธอกลัวมากที่จะต้องไปจากที่นี่ต่อมาลัศมีกับชาลูนั่งรถบัสกลับมาที่หมู่บ้านชาลูบอกให้ลัศมีไม่ต้องอารมณ์เสียเพราะปาราวตีเป็นเด็กและมีอารมณ์ปรวนแปรเป็นธรรมดาซึ่งปาราวตีคงจะได้นิสัยแบบนี้มาจากริชีชาลูขอโทษลัศมีที่เธอหลุดปากพูดถึงเขาลัศมีบอกอดีตผ่านไปแล้วแต่มันก็เป็นความจริงที่ว่าปาราวตีเป็นลูกของเธอกับริชีไม่ว่าริชีจะอยู่กับปาราวตีหรือไม่ก็ตามที่บ้านโอเบอรอยคาริชมาบอกนีลามว่าเธอคิดว่านีลามไม่ควรจะใจอ่อนยอมให้ปาราวตีอยู่ที่นี่เพราะปาราวตีจะต้องก่อเรื่องวุ่นวายอีกนีลามบอกเธอเองก็โกรธและทนปาราวตีไม่ได้เหมือนกันแต่เธอเห็นแก่โรฮันคาริชมาถามว่าถ้าลัศมีทำให้โรฮันมีนิสัยเหมือนปาราวตีจะทำอย่างไรนีลามบอกว่าโรฮันจะไม่มีทางเปลี่ยนไปในระยะเวลาอันสั้นที่บ้านของลัศมีคุณย่ากับโรฮันเห็นลัศมีกับชาลูกลับมาอย่างเร็วก็สงสัยลัศมีบอกปารวตีบอกให้พวกเธอไม่ต้องไปหาแล้วโรฮันบอกลัศมีว่าเขาอยากจะคุยกับพ่อของเขาและปารวตีด้วยลัศมียื่นโทรศัพท์ให้โรฮันโรฮันวิดีโอคอลพูดคุยกับริชีริชีเห็นลัศมีแวบหนึ่งก็รู้สึกแปลกใจคิดว่าเขาคงจะตาฝาดไปจากนั้นเขาจะกลับไปทำงานที่ออฟฟิศและพบปารวตีที่ทางเดินปารวตีถามว่าใครคือลัศมีคนที่ดาดีเคยพูดถึงริชีนึกถึงลัศมีและนิ่งเงียบไปคาริชมาบอกปารวตีว่าลัศมีเคยอยู่บ้านหลังนี้แต่เธอก็ทำลายครอบครัวและทำลายความสุขของทุกคนก่อนที่จะหนีไป ริชีได้ยินก็ไม่พอใจบอกให้คาริชมาหยุดพูดคาริชมาบอกริชีว่าเธอแค่บอกปาราวตีเพราะปาราวตีอยากรู้เธอคิดว่าแม่ของปาราวตีก็คงจะเหมือนลักษมีเช่นเดียวกันริชีบีบแก้วน้ำจนแตกด้วยความไม่พอใจและเดินจากไปปาราวตีบอกคาริชมาว่าแม่ของเธอจะไม่เหมือนลักษมีเพราะแม่ของเธอเป็นคนดีมาก ริชีออกมานั่งที่หน้าบ้านเขาเห็นภาพจินตนาการของลักษมีมาหาเขาและทำแผลที่มือให้ปาราวตีมาหาริชีและจะทำแผลให้แต่ริชีปฏิเสธปาราวตียืนกรานและทำแผลให้จากนั้นเธอบอกเขาว่าแม่ของเธอไม่เหมือนกับลักษมีคนที่เคยอยู่ที่นี่เพราะแม่ของเธอเป็นคนดีมากและเขาจะรู้เมื่อได้พบกับแม่ของเธอทางด้านลักษมีออกมาที่หน้าบ้านชาวบ้านหลายคนเอาพวงมาลัยมาให้ลักษมีและทำอารตีให้เธอลักษมีสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นชายคนหนึ่งบอกลักษมีว่าเธอเป็นเหมือนเทวีของหมู่บ้านเธอทำให้หมู่บ้านเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นตั้งแต่เธอกลับมาอยู่ที่นี่สุธาบอกว่าลักษมีเป็นคนขจัดปัญหาทั้งหลายผู้หญิงอีกคนบอกลักษมีทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านในฝันทำให้พวกเขามีความสุขลักษมีได้ยินก็รู้สึกตื้นตันใจต่อมาลักษมีเข้ามาในบ้านกับโรฮันชาลูบอกลักษมีว่าปีนี้พวกเขาได้ผลผลิตที่ดีเหมือนกับปีก่อนคุณย่าบอกพวกเขาทำงานหนักเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีแต่มันจะดีกว่าถ้าพวกเขาขายมันได้ในราคาที่ดีด้วยลักษมีบอกคุณย่าว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นชาลูบอกลักษมีว่าเธอได้โทรบอกคนที่มาซื้อขายกับพวกเขาเขาจะมารับซื้อผลผลิตในอีกไม่กี่วันโรฮันถามชาลูว่าคนร้ายที่เคยทำลายไร่ของพวกเธอจะกลับมาอีกหรือไม่คุณย่าบอกว่าโรฮันถามถูกต้องเพราะมันจะเป็นความเสี่ยงชาลูบอกพวกเขาจะต้องปกป้องผลผลิตจนกว่ามันจะถูกขายไปแต่พวกเขาก็ไม่สามารถรอจนกว่ามันจะมีราคาที่ดีได้ริชีกลับมาที่ออฟฟิศสงสัยว่าทำไมเขาถึงรู้สึกโกรธตอนที่คาริชมาพูดถึงลักษมีในทางที่ไม่ดีทั้งที่เขาทำร้ายจิตใจเธอไว้มากและเขาต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำลงไป